สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เราเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิง อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือบ่ตรงก็ได้นะคะ ลองฟังเอาม่วนก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อย่าอินหลายนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่เข้ามาเบิ่งฝากกดติดตามนะคะเคาะกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านเด้อนะคะถ้ามักสไตล์ในการอ่านไพ่ของแม่หมอเด้อค่ะเด้อนะคะ แล้วก็ผู้ใดสนใจดูดวงเฮาก็มีโปรตั้งแต่ ห้าสิบเก้า ยันถึงเต็มแม็กซ์ สองเก้าเก้า นะคะ หรือผู้ใดสนใจสินค้าแถมดูดวงกะทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติม เรามีน้ำหอมกลิ่นติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ ถ้ากินติดบ่ทนยินบ่ทนยินดีคืนตังนะคะ บวงสรวงทุกอย่างหมดแล้วจ้านะคะ มื้อนี้นะคะเฮาจะไปเราเรื่องในหัวข้อ จากคนเป็นตัวเลือก ตอนนี้กลายเป็นผู้เลือกวัดสั้นนะจ๊ะอุ้ยคักนะ Energy ปังคักนะคะ เรามาดู Energy ของคุณเนาะบ่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ มาดู Energy ของคุณก่อนนะคะบ่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายได้มาเบิงเห็นคลิปนี้ เราก็จะดู Energy ของคุณก่อนว่าสั้นบ่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ หรือ แอล จี บี ที ได้ไหมได้นะจ๊ะ มาเบิงแน่ว่าสั่นไพ่ใบแรก โอ้ my god Six of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนใจบุญสุนทาน สร้างบุญสร้างบารมีนะคะ ช่วยเหลือคนมากเท่าที่คุณทำได้นะคะ ซอยเหลือด้วยใจจิตเมตตา ด้วยใจที่อยากช่วยจริงๆนะคะบ่มีเฟกค่ะ ของแท้ไม่ก๊อปนะคะ ของแท้และแน่นอนนะคะ ไม่เทียมนะ ใจดีใจบุญของแท้ช่วยเหลือเท่าที่ใจทำได้ตามที่กำลังทรัพย์คุณมี ไม่แต่ไม่ได้แบบให้แบบรับหูรับตาให้บ่แม่นนะให้แบบมีสติประมาณนั้นนะจ๊ะ เป็นคนใจบุญนะคะ ประมาณนั้น มาขอไปต่อค่ะ Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรพ่อค้าแม่ค้างานสายบัญชีได้ค่ะนะคะ ได้เมิดเดอร์นะจ๊ะ ใจบุญสุนทานใจดีอะค่ะ ให้ด้วยใจเมตตาจิตจริงๆ ว่าสั่น Six of Swords Seven of Swords ประทานอภัยนะธาตุลมมิถุนตุลกุม ตอนนี้คุณเรียนรู้ปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไข แก้ไขสถานการณ์เก่ง รู้ทันคน รู้เหลี่ยม มีเหลี่ยม มีเหลี่ยมอ่ะแต่ไม่ค่อยใช้เหลี่ยมนะ เพราะคุณรู้ทันคน เพราะ Six of Pentacles คุณเป็นคนใจบุญ คุณก็จะเจอคนทุกรูปแบบ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ในเมื่อคุณใจบุญอ่ะ ก็คนคนคนบ่ดีก็สิเข้ามาในชีวิตเนาะ คุณก็จะมีเล่ห์เหลี่ยมรู้ทันคน คนหลอกคุณบ่ได้ค่ะ เว้นแต่คุณเต็มใจให้หลอกนะคะ ต่อเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกประมาณนั้น feel ของคุณนะคะ Seven of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมเห็นไหมขโมยอ่ะจ้องพวกขโมยหรือคนที่คิดบ่ดีจ้องสิมาขโมยหรือสิมาเปรียบคุณทุกด้านนะคะ เพราะเห็นคุณเป็นคนใจดีเนาะอยากขโมยทางด้านใดก็อยากนั่นแหละ แต่คุณสิอนุญาตบ่อีกเรื่องหนึ่งประมาณนั้น รู้เล่ห์เหลี่ยมมีเล่ห์เหลี่ยมนะ คุณเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมรู้ทันคนนะคะ ประมาณนั้นอุ้ยเก่งค่ะดีค่ะบ่มีผู้ใดหรอกค่ะ ที่บ่มีเล่ห์เหลี่ยมนะบ่มีเล่ห์เหลี่ยมตายค่ะนะตายอย่างเดียวนะคะ รู้ทันคนไว้จะใช้หรือไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งว่าสั่นนะจ๊ะเก่งค่ะ ถือว่าดีค่ะ ปรบมือให้เด้อค่ะเด้อมาไปต่อค่ะ ขอไปต่อนะ งานแร่เหล็กแร่อลูมิเนียมได้นะคะ Seven of Swords นะคะ Four of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณเป็นคนช่างเลือกหาของถูกใจยาก สเปคสูงนะคะ หรือหาของถูกใจกับบ่ค่อยได้นะคะ เพราะเป็นคนที่ช่างเลือกเนาะบ่แปลกอะค่ะ เป็นคนที่มีสเปคสูง เป็นคนที่มีมีมี dream list ในหัวใจว่าคนรักต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นคนที่มีศีลเหมือนกัน เป็นคนที่ใช้ชีวิตสมถะ เป็นคนที่ต้องคอยช่วยเหลือคน หรือต้องเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนด้วยจิตเมตตาจิตจริง ๆ ประมาณนั้นนะคะ ก็บ่แปลกใจหรอกค่ะ หาคนที่เคมีตรงกันว่ายาก มันยากอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะคุณเป็นคนเลือกเนาะนะคะ คนนั้นต้องเข้ากับคุณได้จริง ๆ ประมาณนั้นนะคะ Four of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ เปิดร้านอาหารได้ อาหารสายเครื่องดื่มได้หมดนะคะ อาหารการกินชายทะเลได้นะคะ หรือร้านอาหารร้านเครื่องดื่มบาร์เบียร์อะไรพวกนี้ชายทะเลได้หมดเห็นไหมจัดโฮมสเตย์ประมาณนั้นได้หมดจ้านะคะ มาไปต่อค่ะ ช่างเลือกอิหลีนะคะ Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคนที่มีความมุมานะนะคะ เป็นคนที่มีความมุมานะ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ทำอะไรก็จะแบบมีเป้าหมาย เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองนะ ไม่เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง ถ้าตั้งเป้าว่าตั้งเป้าไว้แล้วว่าสิเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่บ่มีทางค่ะ คนอื่นสิเปลี่ยนคุณได้นะคะ แต่ถามว่าเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองไหม ก็ไม่ใช่เชิงคนเอาแต่ใจ แต่เป็นคนที่เชื่อในความยึดมั่นของเจ้าของประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีไพ่ดาบอันอื่นเสียเนาะนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มาไปต่อค่ะ Five Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำงานที่เกี่ยวกับจินตนาการได้ค่ะ งานการเกษตรได้งานออนไลน์ได้ดีจ้านะคะมาไปต่อค่ะ ขอจังใดแน่เป็นยังไงนะ ตอนนี้คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ เลือกโลดค่ะนะบอกว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงมาเบิ่งนะคะ ดีค่ะ เป็นผู้เลือกนะคะ มาไปต่อค่ะ Queen of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเป็นคนที่ชัดเจนในชีวิตค่ะ ชัดเจนในคำพูดเว้าคำใดคำนั้น รักษาคำพูด เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้บริหารหรือทำงานในข้าราชการเลยก็ได้นะคะ เป็นผู้นำองค์กร เป็นผู้นำหมู่บ้านก็ได้ค่ะทำงานสายทหารสายตำรวจก็ได้ค่ะนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนกับคำพูดรักษาคำพูดนะคะเว้าออกจากปากไปแล้วสิบ่ค่อย ตบัดสัตว์อะค่ะประมาณนั้นนะคะ รักษาคำพูดยิ่งเป็นเกียรติของเจ้าของประมาณนั้นนะคะ ชัดเจนนะรักใครรักจริงนะคะ ถ้าได้เลือกแล้วเลือกเลยประมาณนั้น แต่กว่าจะเลือกได้ก็โอ้ก็คักเติบแล้วค่ะนะหาของถูกใจยากนะคะ ประมาณนั้นมาไปต่อค่ะ อันนี้คืออย่างไรนี่ King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ proud ในตัวเองนะคะ ภูมิใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ท่องโลกกว้าง เป็นคนที่เปิดโลกกว้างฮู้จักคนหลาย คนถิ่นแดนไกลคนต่างประเทศหรือทำงานสื่อออนไลน์ได้ดีจ้ะนะทำงานเก่งหาเงินเก่งโอ้เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจได้ ถ้าทำงานโรงงานได้ไหมถ้าทำงานโรงงานทำงานบริษัทก็คุณก็อยู่ได้บ่นานค่ะ เดี๋ยวคุณก็ถ้าอยู่ในบริษัทคุณก็สิเฮ็ดงานเป็นมีลูกน้องอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะทำงานสื่อออนไลน์เด่นค่ะ เป็นผู้นำดีค่ะทำงานเก่งหาเงินเก่งเอ้ยคักนะคะ ใจบุญพร้อมประมาณนั้น ได้ครบรสเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ไปยังได้อีกว่าสั้น The Death อุ๊ยไพ่ Death ไพ่ Death อันนี้ขึ้น คุณมีประเด็นกับความรักไหม Death Death สำรับนี้เห็นไหม อ่าไพ่จบ แต่มีความสุขจบ แต่มีเงินจบ แต่มีความสุขจบ แต่มีความสมบูรณ์พูนสุข มีครบพ่อ ลูก ครอบครัว หรือครอบครัวที่จบกันไปแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้นะ ครอบครัวที่จบกันไปแล้ว ไม่มีเวลาให้กันอาจจะได้ return นะคะ เป็นไปได้นะ The Death นะคะ ครอบครัวที่จบกันไปแล้วสำรับนี้นะ แต่ละสำรับบอกคือกันเนาะนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกเป็นคนดวงดีนะคะ เป็นคนดวงดีถ้าชีวิตความรักจบไปแล้ว ครอบครัวจะได้รี Death rebirth นะคะเบิงเนี่ยนะคะ มาขอไปต่อค่ะนะคะ ขอแน่ The World เห็นไหม จะมีการกลับกลับมาของคนรัก จะมีการกลับมาของครอบครัว ถ้าจบกันไปแล้ว ถ้าเลิกกันไปแล้ว ถ้ามีประเด็น ถ้ามีปัญหา The World คือการกลับมา คนเกิดวันเสาร์ได้ คือการกลับมา return แบบ completely แต่ปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลาโชคชะตาจะเหวี่ยงให้คุณกลับมาอีก แน่นอน ถ้าเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าคนในครอบครัว คนที่มีประเด็น คนที่คุณนะคะ อ่า เขาไม่เลือกเรา เราไม่เลือกเขา หรือมีประเด็นอย่างอื่นเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ แต่คุณจะได้กลับมาอีกแน่นอน ถ้าคนที่เคยจบกันแล้ว จะมีการได้หวนคืน คุณจะต้องเป็นคนเลือกว่าจะไปต่อ หรือพอส่ำนี้ประมาณนั้น The World คนเกิดวันเสาร์คนที่ผ่านโลก ผ่านโลกอีกแล้ว <laughs> เป็นคนที่ผ่านนะคะ อ่าเฮ็ดรู้จักคนหลายนะคะ แล้วก็พบคนหมู่มากว่าสั้นนะคะ ก็เลยจะแบบผ่านสสถานการณ์ต่างๆ มาเยอะ รู้ทันคนเยอะประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเป็นเหมือนบอกว่าผ่านโลกหลายประมาณนั้นนะคะ รู้ทันคนรู้ทันเกมได้หมดทุกอย่างอะค่ะ เป็นคนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่จะฉลาดทำงานด้านสายนะคะ ภาษาได้ดีนะ ต่างชาติก็ดีจ้ะนะคะ มาขอไปต่อค่ะ อีกจักหน่อยนะจ๊ะ อีกจักหน่อย โอ้ King of Swords นะคะ คุณชัดเจนกับตัวเอง รักเกียรติ รักศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะ คำไหนคำนั้น ถ้าได้พูดแล้วตบัดสัตว์ไปแล้วนะคะสิรักษาคำพูดสุดๆนะคะไพ่ที่มีภาวะเป็นผู้นำสูง แล้วก็ทำงานเป็นของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ว่าสันนะคะทำงานด้านจิตอาสาได้ไหมได้ค่ะ เป็นเหตุงานข้าราชการได้ไหมได้ค่ะ แต่เป็นคนที่รักษาคำพูดคำไหนคำนั้น King of Swords ชัดเจน รักใครรักจริงนะคะ มาบัดที่นี้ใครที่ได้เจ้าครอบครองบรูนะคะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ขอฝั่งของคุณอีกหนึ่งใบเป็นสายข้าราชการได้นะคะเนี่ย เป็นข้าราชการดี เป็นผู้นำเป็นเจ้าขององค์กรได้ดีจ้านะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะจ๊ะ ขออีกหนึ่งใบ อันนี้คืออะไร อุ้ย my god Ten of Cup คุณอยากได้รักครอบครัวกลับมาใช่ไหม คุณวาดหวัง คุณปรารถนา คุณวาดหวัง คุณปรารถนาอยากให้ครอบครัวกลับมาเต็มสิบ ถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นถ้าเคยจบ เคยมีประเด็น เคยมีปัญหา เคยตัดจบกันไปด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ในเบิงอีกฝั่งของเขานะคะ ถ้าด้วยความคิดไม่ลงรอย ความคิดแตกต่าง หรือเหตุผลใดบ่รู้ แต่เจ้าก็ปรารถนาอยากให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวที่เต็มสิบ หรือถ้าเป็นรักใหม่ก็อยากให้ได้รักใหม่ที่ดี ที่ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ คุณจะทำชีวิตครอบครัวให้ดี ให้ perfect ประมาณนั้นนะจ๊ะ เป็นไปได้เบิดนะบ่ว่าสิใหม่หรือเก่าบ่รู้มาเบิ่งกันนะจ๊ะบาที่นี่นะคะ คุณอยากได้ครอบครัวที่เต็มสิบเพราะคุณจะเลือกเอาอย่างไรก็ได้อยู่ที่คุณวาสันนะจ๊ะ โอ้ Ten of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ คุณเลือกคุณเฟ้นหา คุณสรรหา คนที่คู่ควรกับคุณจริงๆวาสัน โอ้ยค่ะค่ะ มาขอเบิ่ง energy ของคนนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่รู้เป็นคนใหม่หรือคนเก่าไม่รู้เพราะคุณเป็นผู้เลือก คุณจะเลือกคนใหม่คนเก่าแม่หมอไม่รู้นะจ๊ะ แต่คุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นครอบครัวกัน สามารถอยู่กันได้จนแก่เฒ่าและเป็นคนที่เคมีตรงกันทุกอย่างประมาณนั้นนะจ๊ะ เอ้ยค่ะนะ มาขอดูหน่อยไพ่ใบแรกขึ้น Judgment โอ้คุณจะได้เจอคนที่โชคชะตาให้ได้มาเจอกันเป็นคู่ของคุณนั่นแหละค่ะ คนนี้ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า โชคชะตาจะเหวี่ยงให้คุณสองคนได้มาเจอกัน ถ้าคุณเจอกันคุณจะมีความรู้สึกว่ารัก คุณจะมีความรู้สึกว่าผูกพัน คุณสิมีความรู้สึกว่าฉันรักเขาประมาณนั้น หรือมีความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ โอ้ยค่ะนะคะ มีความสุขตื่นเต้นเคมีตรงกันประมาณนั้นนะจ๊ะ Justice นะคะ เออมันเป็น Justice ขอประทานอภัย adjustment นะคะ อ่า มีความรู้สึกว่าโชคชะตาเหวี่ยงให้เราสองคนมาเจอกันนะ โชคชะตาเหวี่ยงของให้คุณสองคนมาเจอกันด้วยบุญหรือด้วยบาปบรูนะคะ แต่โชคชะตาส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุญก่อนละค่ะ บาปบ่ทันได้เกิดนะจ๊ะว่าประมาณนั้นนะ มาขอไปต่อค่ะ จะมีความรู้สึกว่ารักและผูกพันนั่นเองนะจ๊ะ มาไปต่อค่ะ ขอไปต่อนะ โอ้ย อันนี้คือไรไพ่ใบนี้ไงใช่ไหม Page of Swords อาจจะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เป็นคนที่มีความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองในเกี่ยวกับเรื่องความรักก็เป็นไปได้ หรือเป็นเด็กก็ได้นะจ๊ะ เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กได้ไหมได้ค่ะ หรือเป็นเด็กเลยก็ได้นะคะ เป็นเด็กคือวัยวัยน้อยกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้ประมาณนั้นนะ Page of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เอาแต่ใจในเรื่องความรักก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ประมาณนั้น มาขอไปต่อในอีกจักหน่อยค่ะ โอ้ Ten of Swords เจ็บกับความรัก หรือเขาเป็นคนที่เคยมีทิฐิกับความรัก เคยจบกับความรักมากก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นคนรักเก่าคุณก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าความรักคือขึ้นว่าสิบดาบ มีประเด็น มีปัญหา มี มี มีคำว่าไม่ลงรอยกับความรักก็เป็นไปได้ สิบดาบ เจ็บกระดองสิบถูกเสียบ เอาชนิดว่านอน นอนหยอดน้ำข้าวต้มเลยค่ะนะ หรือมีประเด็นกันด้วยเหตุผลใดไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเขาเจ็บเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นคนรักเก่านะ ที่คุณเจอกันมาเจอกันเป็นครอบครัวกันที่ว่าพ่อของคุณขึ้นฝั่ง Death นะคะ แล้วคุณกับเขาได้มาเจอกันด้วยโชคชะตา แต่เขาอะตอนนี้เจ็บกระดองใจประมาณนั้น มาขอไปต่อค่ะ Ten of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Page of Swords แร่เหล็กแร่อลูมิเนียมดีค่ะนะคะ โอ้ my god Death เหมือนกัน เห็นไหมไพ่ขึ้น Death ฝั่งเดียวกัน ฝั่งของคุณ Death อยาก rebirth แต่นี้ Death จบจริงๆ เพราะคุณไม่ให้โอกาสไหม ไม่รู้นะคะ พอ Death ฝั่งของคุณขึ้น Death rebirth แต่ของเขา Death จบนะ แต่ Death เหมือนกันเลยนะคะ Death เหมือนกันเลยนะคะ แต่อาจจะไม่ตรงตำแหน่งเดียวกัน แต่ความหมายก็ไม่ได้แตกต่างกันมากปานใดนะคะ Death อันนี้จบสนิทมิตรสหายนะคะ แต่ไพ่ขึ้นว่าคุณสองคนเป็นโชคชะตา หรือคุณตัดสินใจเลือกจบก็เป็นไปได้นะ เพราะคุณไม่เอาก็เป็นไปได้นะคะ ราศีพิจิกนะคะ สายคุณหมอ สายที่ต้องคอยช่วยเหลือคนนะคะ Death ราศีพิจิกนะคะ เป็นทำงานสายด้านคุณหมอ เป็นจิตอาสาพวกเนี้ยได้ดีนะคะ มาขอไปต่อค่ะ เป็นยังไงอีกว่าสั้น The High Priestess ตอนนี้ก็เชื่อเรื่อง เชื่อเรื่องอ่ะ เบิ่งหมอ เบิ่งไพ่ยิปซี เบิ่งดวงจังซี่นะ healing เจ้าของนะคะ หรือถนัดทำงานด้านนี้เป็นคนที่มีเซนส์แรงก็เป็นไปได้นะ เขาเป็นคน เขาเชื่อนะว่าคุณเป็นโชคชะตาของเขา เป็นคนที่มีเซนส์แรงอะค่ะ เชื่อในโชคชะตาว่าคุณสองคนเป็นคู่กันประมาณนั้น The High The High Priestess นะคะ ธาตุน้ำนะคะ ใครที่ได้มาเจอคลิปนี้นะเขาบอกคุณเลยนะคะว่าเขาคุณสองคนเนี่ยเป็นโชคชะตาซึ่งกันและกัน แต่อาจจะตรงของคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะจ๊ะ ทุกคนอย่าอินหลายนะ High Priestess นะคะ ไปต่อค่ะ ขอไปต่อในจักหน่อยว่าสั้น High Priestess ชอบอยู่สันโดษแล้วตอนนี้นะคะ Six of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาเป็นคนที่รอเป็นเย็นได้ เขารักครอบครัวนะ แต่เขาจะพยายามเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับเข้ามาเพื่อขอโอกาสนะจ๊ะ ให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมสิกลับมาขอโอกาส ส่วนคุณสิให้โอกาสบอบรูนะจ๊ะไพ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เขาไปอยู่สันโดษรักษาเยียวยาบำบัดตัวเอง เพื่อเฮ็ดแผนอนาคตกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง Six of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู การกลับมาครั้งนี้คุณจะยอมรับเขานะ เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ไม่เหมือนเดิม ถ้าการกลับมาครั้งนี้ ถ้าเป็นคนเก่านะคะ เขาจะต้องไม่เหมือนเดิม ถ้าเหมือนเดิมคุณไม่เอา คุณไม่รับไมตรีแน่นอนนะคะ แต่ไพ่ขึ้น Six of Wands สำรับนี้ เขากลับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเป็นบุคคลใหม่ แล้วเพื่อทำให้คุณยอมรับเขาและครอบครัวยอมรับเขาประมาณนั้นนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำงานที่เกี่ยวกับหมู่มากได้ดีค่ะ เป็นผู้นำองค์กร รอเป็นเย็นได้งานที่ต้องเกี่ยวกับด้านบริหารเด่นค่ะนะคะ Seven of Cups โอ้โห น่าจะมีตัวเลือกเยอะ เจ็บเพราะมีตัวเลือกเยอะ เจ็บเพราะน่าจะจบกันเพราะมีตัวเลือกเยอะ รักพี่เสียดายน้องเลือกบ่ได้สักที่นะคะ ก็เลยเดินออกจากความ คุณก็เลยเดินออกจากความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ จบ เพราะว่าเลือกไม่ได้สักทีก็เป็นไปได้นะ Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ ตอนนี้ถ้าเขาเลือกไม่ได้เขาต้องเลือกแล้วค่ะ ถ้าไม่เลือกนะคะ หลุดมือแน่นอนนะจ๊ะ คุณก็ไม่ได้ให้ค่าแล้วล่ะ ตอนนี้นะคะ คุณก็ไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงของตัวเองใช้ชีวิตความสุขหลั่นล้าไปเรื่อยเปื่อย ก็จะเปิดโอกาสรับคนใหม่เข้ามาแล้วล่ะ ถ้าไม่เลือกสักทีหรือไม่ทำอะไรประมาณนั้นนะคะ Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสายการกินด้านอาหารด้านโรงแรมได้หมดจ้า มาขอไปต่อค่ะ เห็นไหม อยากได้รักที่ดี เขาอยากได้รักที่ดี ตอนนี้โหยหาอยากได้รักที่ดี เพราะมีกับบรักษาเป็นสำหรับคนเก่านะ มาไปต่อค่ะ King of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำอยากได้รักที่ดี แต่คุณปล่อยให้เป็นอิสระ แต่คุณเขาอยากได้เห็นไหมไพ่ตรงกันไหมคะลิงก์เนาะอันเนี้ยคุณปลดปล่อยให้เป็นอิสระ คุณปล่อยไปจอยนะคะ แต่เขาอยากได้ ยังโหยหายังมองหายังส่องหาอยู่อยากได้รักที่ดี แต่คุณปล่อยจอยรักตัวเองรักอิสระนะคะ ประมาณนั้น King of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ คุณเป็นผู้เลือกอ่ะ คุณจะทำยังไงก็ได้ คุณเลือกจะมีความสุขในในมุมมองของคุณประมาณนั้นนะคะ มาไปต่อค่ะ Four of Swords ตอนนี้เขาก็นิ่งเนาะไม่ทำอะไรนะคะ อยู่ในช่วงพักผ่อนเกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้นะจ๊ะในในช่วงพักผ่อนเกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้ไม่นิ่งไม่ทำอะไรเลย ไม่ take action ไม่ทำอะไรเลย นิ่งอย่างเดียว ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว คุณก็ไปจอยของคุณเขาเขาก็อยู่มุมของเขาอยู่ไผอยู่มั่นบอกถ้าในกรณีที่เป็นคู่กันนะที่แยกทางกันนะ Four of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมแร่เหล็กแร่อลูมิเนียมนะจ๊ะทำงานด้านสาย จินตนาการได้กลางคืนได้ดีจ้ะมาต่อค่ะ อันนี้คืออย่างโอ Hanged Man เห็นไหมไม่ทำอะไรไม่ take action เพราะว่าคุณไม่ไม่ตอบกลับหรือไม่ take energy ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ก็เลยนิ่งเงียบนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง นิ่งเพื่อซุ่มจะเฮ็ดจังใดดี ในความสัมพันธ์สิเอาจังใดดี กลับมาจังใดดีให้คุณให้อภัยประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะ Hanged Man นะคะ มาขอแนวโน้มเอาขอเขาอีกหนึ่งใบแล้วกันแนวคิดเขาจะทำยังไง ขอเบิ้งแน่ จะมาขอโอกาสเห็นไหม อยากได้โอกาส คิดหาวิธีแก้ไข คิดหาวิธีเพื่อกลับเข้ามาขอโอกาส ว่าจะทำอย่างไรดีในความสัมพันธ์วสัน King of Cup กรกฎ King of Cup ก็เอออันนี้ Knight นะคะ Knight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำต้องเดินทางอ่ะต้องเดินทางต้อง take action ท่านนิ่งบ่ได้ผลนะคะ ประมาณนั้นเขาคิดก็ต้องทำอ่ะ ถ้ามัวแต่นิ่งอีหยังก็บ่ได้ผลหรอกค่ะ เพราะคุณบ่ก็บ่ได้ให้ค่าคุณบ่สนใจตรงไงต้อง take action เท่านั้นถึงจะได้ผล เขาจะ take action แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณรอคนเก่าเขาจะ take action กลับมา เพราะกลัวคุณหลุดมือ เพราะคุณเริ่มมีคนมาจีบ เริ่มมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมาย ถ้าช้ากว่านี้คุณมีครอบครัวเป็นคนใหม่น่าเสียดายแย่เลยประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนใหม่ได้ไหมได้ค่ะ เป็นคนใหม่ที่เคมีตรงกัน เป็นคนใหม่ก็จะเข้ามาเคมีตรงกันและดีด้วยนะคะ พร้อมพร้อมดูแลพร้อม take care พร้อมเปย์แต่ถ้าเป็นคนเก่าคนที่มีประเด็นคนที่โชคชะตาไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า ถ้าคุณตัดสินใจไปกับคนใหม่เด้อ เลือกคนใหม่ โชคชะตาจะเหวี่ยงคนใหม่ที่ดี และศีลเสมอกันเข้ามาคนที่นะคะรักการช่วยเหลือคนอื่นเช่นเดียวกันกับคุณวสันนะคะ ส่วนถ้าเป็นคนเก่ากลับมาต้องเป็นคนเก่าที่เวอร์ชั่นใหม่เท่านั้นนะจ๊ะมาตะคักนะคะ คุณเลือกได้จริง ๆ เลยประมาณนั้นนะคะ สมกับคำว่าคุณเลือกได้จริง ๆวสันมาขอเบิงแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นจังไดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่า อันนี้ Knight of Wands นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่คุณรอการ take action ทั้งใหม่และเก่า คุณรอการ take action ทั้งใหม่และเก่าคุณ คุณอยู่สดโสด สวยๆ นิ่ง ๆ นะคะบ่เฮ็ดหยังรอการ take action ทั้งใหม่และเก่า เป็นเลือกเอาว่าจะเอาอย่างไร สอดส่องมองหาคนที่ดีคนที่คู่ควรเท่านั้นนะคะ Knight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเลือกได้แล้วตอนนี้นะจ๊ะ รอดูใครที่คู่ควรมาเบิ่งกัน Oh my god เห็นไหม คนหนึ่งสอดส่อง คนนี้ก็จะมาหาเห็นไหม จะมีของฝากของแถมมาให้ Knight of Pentacle นะคะโอ้ยอันนี้ King อันนี้ King นะคะ อันนี้ King of Pentacle นะคะ จะมีของฝันของฝากมาให้นะคะ ของแถมเห็นไหม มีมีเงินมาให้ มีทรัพย์สินมาให้ มีของมาให้คุณ มีของฝากของแถมมาค่ะ ถ้าคนคนนั้นมาต้องมีอะไรที่ สามารถดูแล take care คุณได้อะ ต้องคู่ควรกับคุณจริงๆ พร้อมกับคุณจริงๆ พร้อมให้จริงๆ พร้อมดูแลจริงๆ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ก็ต้องเป็นแนวนั้น ถ้าเป็นคนเก่าก็ต้องเป็นแบบนั้น ต้องเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ พร้อมจะดูแล พร้อม take care พร้อมใส่ใจอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ มาขอเบิ่งต่อนะคะ ดูซิ ขอเบิ่งแน่ เขาจะ take action แล้วนะจ๊ะ อันนี้คือไร The Moon นะคะ ราศีมีนนะคะ ตอนนี้กำลังคิดตรึกตรองว่าสิเอาจังใดดีเสียจังใดดี จะจะทลายกำแพงตัวเองทำอย่างไรดี ให้มันชัดเจน ให้คุณยอมรับ ให้คุณให้อภัย ให้คุณได้ไปต่อ หรือกำลังหาวิธีคิดว่านะคะสิใส่ใส่อันเขาเอิ้นหยังนะ สายมูนะคะ ไปมูนะคะ ว่าเหตุจังใดเสียคุณกลับมารักคุณอีกเหมือนเดิมนะคะ หรือใช้สิ่งลี้ลับอ่า <coughs> ซอยเหลือก็เป็นไปได้นะคะ ราศีมีนนะคะธาตุน้ำนะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่เขาอาจจะไปบนบานศาลกล่าวไปมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คุณกลับเข้ามารักเขาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ หรือคนใหม่ด้วยคนเก่าด้วยก็เป็นไปได้นะคะ มาขอเบิ่งอีกนะคะ อีกหนึ่งใบแนวโน้ม Seven of Wands เห็นไหมจะมีการ take action แน่นอน รอแบบนิ่ง ๆ ได้เลยค่ะว่าต้องคิดอย่างดอกการนั่งนิ่ง ๆ รอดูสอดส่องว่าใครมาเหนือชั้นนะคะ เลือกคนนั้นนะคะ Seven of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูการ take action ครั้งนี้จะชัดเจนจ้านะคะ รอดูอย่างเดียวว่าใครเหนือชั้นกว่าบ่ว่าใหม่หรือเก่านะจ๊ะ มาขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จุดจบของคุณสองใบนะคะ เอาสองใบนะคะอ่ะสองใบไพ่ใบนี้หนึ่งใบนะแม่หมอยังไม่หงายนะจ๊ะ แล้วก็ไพ่อีกหนึ่งใบนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารุ้นไปด้วยกันนะคะห้ามารุ้นนำกันแม่หมอบรูเด้อขอเปิดใบนี้ก่อน <laughs> Oh my god นะคะ King of Swords จะต้องฟันต้องฟันธงต้องชัดเจนและต้องทำอะไรจะทำอะไรต้องชัดเจนละ จะฟันธงจะชัดเจนจะเลือกคุณละ เอาคุณคนเดียวเลือกคุณคนเดียวไม่ว่าจะใหม่หรือเก่านะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณไม่ทำอะไรแล้วค่ะ คุณมีจะทำยังไงคะ ขอดูไพ่ใบนี้คือไพ่จบนะ ไพ่จบไพ่ใบสุดท้ายแม่หมอไม่รู้นะคะ ว่าจะเป็นอะไร เราน้อมรับไปนำกันว่าสั่นไพ่ใบนี้คือ oh my god ไพ่ The Sun ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า คุณมีความสุขในทางเลือกของคุณ คุณแกคุณไม่ทำอะไรเลยค่ะ คุณแค่รอดูใครจะเหนือชั้นกว่าใคร ผู้ใดที่สิ take care ดูแลคุณใดหรือใครที่จะเหนือชั้นกว่าใคร ใครจะแสดงออกได้มากกว่ากัน คุณก็แค่ไม่ทำอะไร คุณแค่ทำชีวิตคุณให้มีความสุข อ่า สถานการณ์ทุกอย่างคุณสามารถควบคุมได้ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณก็มีความสุขด้วยตัวคุณเอง คุณไม่โฟกัสเรื่องใครจะเข้ามาหรือไม่เข้ามา คุณโฟกัสชีวิตของคุณเท่านั้น คุณเลือกอนาคตของคุณ คุณเลือกชีวิตของคุณ คุณเลือกความสุขของคุณ คนคนนั้นเข้ามาต้องเติมเต็มคุณได้ในความสุขที่คุณมีอยู่ โอ้ สม สมเหตุสมผลทรงพลังกับคำว่าจบจริงๆนะคะ คุณคือผู้เลือกจริงๆ ไพ่ The Sun คือไพ่ปิดนะคะ คุณตอนนี้คุณโฟกัสที่ความสุขและอนาคตของคุณ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ หรือคนเก่า คนนั้นต้องพร้อมที่จะก้าวไปกับคุณจริงๆ และก็ต้องไม่เปลี่ยนแปลง แนวทางเส้นทางชีวิตความสุขของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วคุณคือผู้เลือกของแท้นะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ ใครมาเจอคลิปนี้จบแบบ Happy Ending คุณคือผู้เลือกเลือกตัวเองนะคะ ส่วนใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนั้นแค่มาเติมเต็มเท่านั้น คุณก็เลือกเอาละกันว่าจะเอาใหม่หรือเก่านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทั้งใหม่และเก่ามาพร้อมกันเลยนะคะ เลือกเอาโลดว่าจะเอาใหม่หรือเก่านะคะ คุณเป็นผู้เลือกของแท้นะจ๊ะ ไพ่สำรับที่จบแบบ Happy Ending เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใหม่หรือเก่านะคะ คุณจะได้ตามใจปรารถนาของคุณเลยนะคะ ผู้ใดมาพอคลิปนี้นะคะ ขอให้สุขสมหวังได้ดั่งใจหวังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเลือกใหม่หรือเก่าหรือจะเลือกตัวเองได้หมดนะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ใบใบจบสุดท้าย ไพ่ที่ perfect ไพ่ที่มีความสุข ไพ่ที่อยู่ด้วยสร้างอนาคตด้วยตัวเอง สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง หรือคนเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ เป็นคนที่มีความสุขรอบด้านเลย มี energy บวก ถึงไม่มีคู่คุณก็ทรงพลัง แต่ถ้ามีคู่คนคนนั้นต้องมาเติมให้คุณเจิดจรัสมากขึ้นไปอีก แต่ถ้าเจอจะถ้าถ้าทำไม่ได้คุณก็ไม่เอาอะค่ะ เพราะคุณเลือกตัวเองประมาณนั้นนะคะ โอ้โห energy นี้อาจารย์กดน้อมรับนะคะ คุณคือผู้เลือกของแท้นะจ๊ะ อันนี้สำหรับนี้จุดจบแบบ happy ending คุณเลือกตัวเองนะคะ ส่วนใครจะเข้ามาเติมเต็มคุณก็ยอมรับคนคนนั้นต้องไม่เปลี่ยนแปลงแนวทางชีวิตของคุณนั่นเอง นี่คือ energy ทรงพลังมากนะคะ ผู้ใดมาพอคลิปนี้บอกว่าเป็นคนใหม่หรือคนเก่าฝากกดติดตาม เอ้ยคนเก่านะฝากคนใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามเบารินพันกันนะ ฝากกดติดตามข้อกระดิ่งกิ้งกิ้งเปิดบันแรกบันดาลใจถ้ามักสไตล์แม่หมอนะคะ ผู้ใดอยากเบิ่งดวงเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวให้ช่องทางติดต่อไว้ค่ะมีโปรเริ่มต้น ห้าสิบเก้า แม็กเต็มที่ สองเก้าเก้า ต้องรับความตรงได้นะจ๊ะทุกคนนะผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่และเก่าเบิ่งจนว่าจบนะคะ ฟังความคิดอันเฮ็ดคอมเมนต์น่ารักน่ารักเข้ามานะคะ คอมเมนต์ดีๆนะคะ ความหมายนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ก่อนจบบุญรักษาทั้งใหม่และเก่านะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขาดอะไรก็คือเงินล้นกระเป๋า และความรักดีจ้ะทุกคนโชคดีจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า